วันนี้ผมเอาของดีราคาถูกมาให้ลูกค้าชม ชื่อของเขาคือ All New D-Max ตัว L ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยาก รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุด จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมก็มีกระบะยกสูงแบรนด์หลักออปชั่นจัดเต็มนะครับผมเป็นแบรนด์ตลาดเลยนะคันนี้รถราคาโคตรถูกนะครับผมและที่สำคัญได้เป็นสีส้มเดิมโรงงานทุกจุดโครงสร้างเดิมนะครับผมชื่อของเขาคือ All New D-Max ตัว L ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดานะครับผมราคาโคตรถูกฟรีดาวน์นะผมผ่อนไปเลย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมไม่มี สอง ปีหาเงิน สองแสน มาปิดนะครับผมราคานี้ใครเร็วใครได้นะครับผมนี่คันนี้เดิมทุกจุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะผมเป็นลูกแก้วแล้วนะผมกระจังหน้าชุบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะผมรถสีเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมมานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างกันเลยสำหรับตัวสูงเป็นตัว Hi-Lander นะครับผมนี่ตัวสูงซุ้มล้อจะโป่งใหญ่นะผมล้อแม็กกันลอยจากอีซูซุเลยนะผมดอกยางใช้ได้อีกยาวๆครับผมนี่มีคิ้วกันศาสตร์มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะผมคือรถสวยมากเป็นตัว L นะผมภายในไม่โทรมมีบันไดข้างมาแล้วเรียบร้อยล้อด้านหลังนะครับผมเหมือนเดิมทุก ทุกล้อนะผมทั้งสี่ล้อนะอ่ามาดูด้านท้ายนะผมสำหรับตัว L ด้านท้ายไฟจะเป็นแบบนี้แล้วนะผมนี่ไฟเป็นแบบนี้มีที่ขึ้นแบบนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะผมสำหรับตัว L ก็คือโดยรวมนะผมคันนี้สวยงามมากใครที่กำลังมองหารถกระบะปียี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดาเปิดแคปได้นะผมเป็นตัว L คันนี้ห้ามพลาดนะผมราคาโคตรถูกเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับเดี๋ยวไปชมภายในโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะผมภายในเขาตัดเป็นสีโทนดำทั้งหมดเลยเป็นเกียร์หกสปีดนะผมหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้าเลขไมล์อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรระบบไฟฟ้าทั้งคันคันนี้นะผมรถมี story นะอ่า story ยังไงนะผมคือคันนี้รถมาสวยนะผมภายในยังไม่ได้เก็บงานยังสวยขนาดนี้นะผมถ้าเก็บงานมาแล้วนะครับผมรับประกันได้เลยว่าสวยกิ๊บนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับภายในตัว L ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับผมโคตรสวยเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะผมสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลแท้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะเม็ดอาร์ คิว ซี อยู่ครบแผ่นเพจมอกเดิมเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับผมนี่สวยเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะผมสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับนี่คันนี้นะขับเดิมก็ประหยัดขับเอาไปขับซิ่งก็หล่อนะผมใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Isuzu All New D-Max ตัว Highlander ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย เจ็ด พันหกร้อยแปดสิบ บาทตลอดอายุสัญญานะผมออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวครับและที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยากนะผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมมาเลยหนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจัดค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ